ครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้มีแขกรับเชิญชื่อว่า เดี๋ยวสปาย บอกชื่อเร็ว
สปาร์ตาซ่าเกมเมอร์นะครับ
โอ้ดูจากชื่อ สปายเอ็งถ่ายอยู่ไหม
อันอยู่
เดี๋ยว
อะไร
เอ็งถ่ายอยู่ไหม
ไม่จ่าย
เอา ไปออกไปเลย เข้ามาได้นะ ตั้งจุดนี้เป็นจุดส่ง แค่นั้นแหละ โอเค แล้วก็ เอาด้านนอกอีกที แล้วเราจะเข้าไปแล้วก็แค่กดไอ้นี้ จะออกไปก็แค่กดไอ้นี้
ถ่ายยัง
ถ่ายอยู่ นี่ใครบ้า ก็เปิดมาเจเวเยอร์อยู่ใครไม่เข้าก็บ้าเลย
อ๋อผู้หญิงนะครับ
เฮ้ยเราไม่ได้ตีนะ เราไม่ได้ตีเราไม่ได้ตี
เฮ้ยไอ้เคนมานี่หน่อย
แป๊บหนึ่งในนี้มีกล่องด้วย เท้าอะไร protection 1 protection 1ทำไม
เคน ตามมาเราจะพาไปหาห้อง
เฮ้ย
เดี๋ยวให้กุญแจห้องด้วย
สปาว เกิดมานี่หว่า
เอากุญแจห้อง
อยู่ไหนอ่ะ
เอากุญแจห้อง
อยากจะเดินตามเองอยู่เนี่ย ไม่ได้พูดเยอะ
ขุดเลย
ขุดทำไมอ่ะจ๊ะ
แบ็คก็ให้ไปแล้ว
เอานี่ไง
ขุดเร็ว
ขุดเร็วดีนะ
เลือกห้องใดห้องหนึ่ง
ปิด
จะไม่
เอา
ติงตอง
เราได้เกิดมาด้วยเราไปหยิบมัน นี่คือโรงแรม
เลยเลือกห้องใดห้องหนึ่ง
อันนี้ห้องคนที่เข้ามาอีกคน อันนี้คนที่รู้จักแอดมิน กับแอดมินได้ หรือว่าไอ้สปายกับ เริ่มต้นด้วยตัว J
ได้วาร์ปมาเดี๋ยว
เอ้ยรู้แล้วตั้งจุดนี้เป็นจุดส่งอีก
แล้วไม่ต้องขุดเลยนะ
ได้ไม่ต้องขุด เอ้ยรู้แล้วเรา ตั้งไว้อีกที่หนึ่งด้วย ไม่ต้องขุดออกไปด้วย เฮ้ย วาร์ปได้ นี่คืออะไร ใครเข้าบ้านแอดโดนเตะออก เข้า รู้จักแอด โอ้ยใครเข้าบ้านแอดโดนเตะออก จริงเหรอวะ
โอเคค่ะ
เขาเข้าบ้านเองเบอร์ ไม่ได้เอาอะไรเลย มีดินกับต้นไม้กากๆ ถ้ามีคำหยาบก็ขอลบเอ้ยขออภัยกันด้วยนะครับ
ผมชอบคุณครับ
เฮ้ย What the fuck อี ไม่ได้ตี เราไม่ได้ตี เราไม่ได้ตี ไปลองเข้าไปในนี้ดูดิ แค่ว่าจิกพิเยอร์รูปดาบคู่เหรอวะ ขุดได้ไหม มันลกเดี๋ยวแต่งให้ แต่งให้ ไอ้ตะไปยังพิมพ์อะไร ไอ้ตะไปมี saddle ไหม
เดี๋ยว
ที่ขี่ม้ามีไหม
ไม่มี
เอ้ยจะขี่ลา ลาบ๊ายบายนะ อี obsidian ลก เดี๋ยวช่วยขุดให้มันลก ขอนับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 6 7 8 9ไอ้สปายมีเหล็กไหม
ไม่มี เรื่องคุณแล้ว
ต้องการเหล็กกับฟิน เอาไปทำประตูเนเธอร์ ตีก็ได้
ออกร้อย
มันไม่ใส่รองเท้าเหรอ ไต่นี่มีอะไร ขุดเล่นดู ไม่รู้ทำไว้ทำไม ใต้นี้เบียด
ไปกลับบ้านกัน กลับบ้าน
ไอ้สปาย
อะไร ไอเกม
บ้านอยู่ไหนเหรอ
เอา ได้เฟซแล้ว
ไม่ขี้ค้านขุดออกไปแล้ว นี่ไง ไปบ้านใช่ไหม เอาไปถึงแล้ว ส่งแล้ว เข้ามาแล้ว ไอ้สปายให้กุญแจมาทำไมอ่ะเขาขุดบล็อกดินขึ้นมาก็ได้เหมือนนี่ บล็อกดินแล้วต่อ ไดมอนด์ แต่เรา เอ้ยแม่งไอ้สปายหายไม่ได้ตีนะ ไม่ได้ตี
ตามมาครับ
ทำอะไรทำอะไรฮะฮะ โอ้ไอ้สปายมีคนเกรียนเว้ย มันตีดาบหล่นมาเลย มันจะเข้าไปแล้วมันทุบ obsidian แต่มันเข้าไว้ไม่ได้มันโดนตี อ๋อ โอ้ ใช่ เกณฑ์เหรอนี่ ตีมันทำไม ไอ้จะไป ตกมาตรงนี้มาตรงนี้มาตรงนี้ก่อน มาตรงนี้ก่อนเร็ว เดี๋ยวทำอะไรให้ดู หลีกไป ตัวอะไรให้ดู
เฮีย
อ้าว ไปใส่
ตามมาตามมา
ตามมาตามมา
ตามมาครับผู้หญิง
ตามมาครับ
ไอ้จะไป เจ้าชู โอ้วันนี้เขาก็ขึ้นแล้ว เอาเกิดมา เอาเชือกมาอันหนึ่ง เอ้ยตามมา
ตามมา
เอ็ง
ตาม
เอ้ยมา โอ้เชือกกาก เฮ้ย แล้วเราเชือกไปทำอะไรดี เอ้ยดีคน
ตามมา ตามมาครับ
ตามมา ตามมา
เฮ้ย ไอ้ตาป้ายเองโหลดแมปหรือว่าแมปเองนี่
สร้างเอง
ของเขาแมปเปิดไม่ได้มันแหลก เฮ้ยมา เราต้องการนายไปตัวหนึ่งอ่ะ แล้วเราก็ขึ้นนายได้ เขามีมาเขาเป็นอัศวิน
ไอ้เคนขโมยมาไอ้สัตว์
ไอ้เคนขโมยมา
อยากขี่ม้ามันมีอยู่สองตัว ไอ้ตีม้าทำไมม้าเจ็บ เอาที่ขี่ม้าออกก่อนเท่านั้น หิวแล้วหิวแล้วเปิด อย่าตีมา เห็น เขาจะพาม้าไปที่ไหน เอาไปไม่ได้ ไปไม่ได้ เอาออกก็ไม่ได้ เขาออกไม่ได้ ดันม้าออกก่อนวะ ไอ้จะไปออกมายังไงเขาออกไม่ได้ เอง ออก เห็นทางออก แวบแวบ ไอ้สบายทำให้ม้าเขาเลือดลดเลย ไปหาม
ทางนี้
อีม้าตัวนี้เทพไหมวะ เดี๋ยวเปิดก่อน ไปหาม้า เฮ้ยม้านี้เลือดเยอะกว่าเว้ย ไอ้ม้า ไอ้ม้า ไม่ให้ขี่นักเหรอ เอาเนื้อมา มันไม่มีเนื้อมันมีแต่หนัง ตอนนี้ดู ไอ้สปายไม่มีข้าวเหรอวะ เอ้ยม้าตัวนั้นอย่าหายนะมันเป็นตัวเดียวที่ถูกจับแล้ว เลือดยังไม่เต็มด้วย
เล่นเซิร์ฟอื่นไหมเซิร์ฟเรา
ทำไมอ่ะอยากดูแมปเองก่อน
เอาก็ดูเลย
แต่ จะใช้ม้านี่แหละ เขาเอาม้าไปเก็บก่อนวะ เอ้ยม้าตัวนี้ต้องเก็บไว้ที่ ที่ไม่มี ที่ต้องมีคนนึกคนหาเนี่ย ไว้ที่ เขาวางไว้ที่แถวแถวบ้านแอดมิน ไม่มี saddle เว้ย ไปดิ มีป้ายด้วย ใครเข้าบ้านแอดโดนเตะออกจากเซิร์ฟ เราเป็นผู้กล้า แอปเปิล แม่งไม่มีอะไรเลย แอปเปิลกับอาหาร ไอ้จะไปเขาเจอคนเจาะบ้านเองแต่ไม่รู้ใคร หรือว่าเองสร้างไม่เสร็จเอง
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
โอ้นี่มัน spawn หาเซิร์ฟอื่นวาดีไหม
อะไร ไม่ได้เขียนพี่เหรอ อ๋อ
จะไปเล่นเซิร์ฟอื่นดีไหม
บนยอดเขาแห่งหนึ่ง
ดูบ้านเขาก่อน
นี่บ้านหรือว่า spawn เมื่อกี้นี่
วัดความดันด้วย
ไอ้เกลงมา
ความดัน
เอา เดี๋ยวลงไป คอยดู
บารอมิเตอร์
เดี๋ยวเขาลงให้ดูเป็น step
มิเตอร์
โอ้ยเลื่อนรถไปเยอะเลย
500
รองเท้าอีพัง
ดับเบิลเอ็มสองตัว
แต่ไม่พัง เดี๋ยวเช็ดเท้าก่อน
HSG ยอดเขานี้มีความสูงจากระดับน้ำทะเลกี่เมตร
เข้ามา
ระดับน้ำทะเล
อีห้ามเข้าบ้านแอดยกเว้นเจน อะไรไม่สบาย อย่าอะไรวะห้ามเข้าบ้านแอดยกเว้นเจน
เดี๋ยวนะ เนี่ย
ไอ้เจนไง
แค่นี้เหรอนะ ฮะ
มันคงรู้อายุเองแล้ว
ไม่ได้
เขาว่านะ มีน้ำกินไหม
อะไรแหวนใคร อะไรแหวนใคร แหวนใคร แหวนใค
นี่ ก็พี่เยิน เนื้อแกะ เก็บไว้ รองเท้าเก็บไว้ นี่เก็บไว้นี่เก็บไว้ โอ้ย อันเบกกิ้งแบน แบน อุ้ยธนูขอได้ไหม
ไม่ได้
อ้าว เก็บไว้ เอาไปใช้เล่นหน่อยดิ เอาไปยิงตัวเอง ยิงไม่ได้เลย จาก ฆ่าม้ามาไม่ใช่ม้าตัวนั้นนะอีกตัวหนึ่งมันไม่ยอมให้ขี่ นอนวะ ไปจะไปเดี๋ยวทำอะไรให้ดูนอนเตียงเดียวกันได้ ใช่ไหม เฮ้ย ทำไมเซิร์ฟที่แล้วนอนได้ มันต้องอยู่ใกล้ๆเว้ย ไอ้สปาย ทำอะไร อะไร เอือ เร็วไอ้สปายนอน เดี๋ยวเอารูปอะไรให้สุดยอดมาก ขอบ้าง เย็ด ให้รูปนี้ เกือบใช่ละ บาย นี่ของไอ้สปาย ไปเอาไปให้ดูบ้านเขา ที่เล่นเวอร์ชัน 0.4.0 อึ๊บ อ๋อ เห็น หวังจะได้นะเนี่ย
700มาจากไหนวะ
รูปนี้ไง ที่เราจะทำ ไม่รูป creeper นั้นเราทำยากมาก
700มาจากไหนวะ700 700มาจากไหน
เอา เจ้ารูปนั้นเหรอ ทำให้ มา
I love you เดี๋ยวพัดลมมันเข็ด
ไม่เว้ย
ไม่น่าเอง
เอาไหม เอาไหมรูปนี้ คนกล้าเราเข้าบ้านเอส ไม่ดีกว่าเราเป็นคนท้าทาย เราต้องลงจากที่สูง ไม่เป็นไรรองเท้าทีบ มากระโดด เอาไหมสบายแข่งกระโดดกันใครกระโดดเทพกว่า เออ <gasps> เย้โชคดี เราจะไปไหมให้ดูบ้านเขา เร็วท่านผู้ชมรออยู่นี่ งั้นขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย